กันแพ้ผัดกันชนะกูชอบแบบนั้นอะ กับซากะกูดูว่ามันแบบมันยังไม่สูสีกันไงมวยมันไม่ถูกคู่อะ นึกออกปะ เหมือนกูดูบัวขาวต่อยกับมึงอะ กูอยากดูไหมล่ะ กูอยากดูไหมรู้อยู่แล้วอะว่าเกิดอะไรขึ้นอะ มาครับเดี๋ยวเราจะมาเชียร์ซากะกันดีกว่าวันนี้ เราเชียร์มวยรองดีกว่า กูจะไม่เชียร์โอเคเลยมันนี้ เราเชียร์มวยรองดีกว่า ผมรอดูไว้นี่ดูอะไรวะ รอดูคู่ใหญ่คู่นี้ ดูฮะ ผมรอดู LK นะครับเจอกับ ลิมิเลต กับเดดฟอร์ด อันนี้คู่ใหญ่ มีของ ขอดูของหน่อยละกัน สองคู่นี้ สองทีมนี้นะครับ ถ้า LK เจอกับ เดดฟอร์ดหรือว่าลิมิเลตอ่ะ จัดให้แน่นอนแมตช์ใหญ่แน่นอน ทีมเป็นเด็กอีก วับถูกปะออนตรงนี้ เยี่ย เยี่ย มาครับ เรามาจับตาดูทางด้านของ ซากะนะครับฝั่งน้ำเงิน เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะทาโร่มาไงเอ้ยโล่ สวมนะไอ้เหี้ยนี่สวมปะเนี่ยเฮ้ย ทาโร่โอซิลิสเหี้ยเนี่ย ใช่ปะวะสวมวะ ขอฟังเสียงหน่อยนะครับผม ถ้าเสียงมาพร้อมฟันเหลืองอันนี้ชัดเจนนะครับสวมนะครับ เดี๋ยวทำการตรวจสอบย้อนหลังนะอัดคลิปด้วยนะไอ้ซากะไม่ได้ลงเหรอวะ อ้าวซากะไม่ลงเหรอ จะโดนครับผม ลูกแจกใครได้อะน่าจะโอเคอยู่แล้วปะ เว้ยใครเป็นไรอะ เราดูที่คอนเนอร์นะครับคอนเนอร์มือไม้ทางด้านของซากะนะครับคนนี้น่าจะมีของให้โชว์หรือเปล่า ผมจะจับภาพจากตัวไม้แล้วกันเพราะตัวไม้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะทำปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นบ่อยแน่นอน สกัดได้ลูกใหญ่เอาดีๆ เอาดีๆ เยี่ย บอสโล่นำทัพบอลเนี่ยเฮ้ย อัดเสียงด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตไปลองฟังครับผม บอสเหลืองสั่งการนะ ถ้าบอสเหลืองไม่พูดขออนุญาตนะครับขออนุญาตตีเป็นสวมเลยแล้วกัน และบุกแล้วครับเรียบร้อยครับไม้ เราคอนเนอร์นะครับล้มซีแง่แก่นะครับโอ้โหวิ่งเข้าไปแบบว่าไม่นี่เลยฮะไม่โดดโยกซ้ายโยกขวาแล้วครับวิ่งไปตรงๆเลยครับผม เราวิ่งดิ่งไปเลยฮะวิ่งตรงไปเลยฮะแล้วสนับมาป่วนจะได้เล่นหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าแล้ว The Lord of the Ring งัดเหวี่ยงไม้มาตรงนี้ อ้าวตายแล้วเหรอเอ้าวายยังอะ ปักหลามอะ มีคนเก็บหรือยัง ปืนทางด้านซากายังโอ้เรียบร้อยล้มไปแล้วน่าจะเก็บธงไม่ได้นะจังหวะนี้ยังไง ปืนยิงครับ ปืนยังยืนได้อยู่นะ แต่ดูจากจำนวนคนแล้วไม่น่าไหวครับไม่น่าไหว เฮ้ยยิงยิงเอ้าชิบหายแล้ว ปืนฝั่งทางด้านโอเคก็ยังยิง cover อยู่นะครับ โอ้เล่นยากแล้วนี่เล่นยากแล้ว และ LK น่าจะกำลังบุกสวนแล้วฮะ LK บุกสวนไหม แล้ว LK บุกขึ้นมานะครับ ทางนั้นโคนอสฟันสวยตายไปหนึ่ง เฉาะต่อเก็บ2ไหมโคนอสเก็บ2ไหมจังหวะนี้ เก็บ2ไหมฮะโหเราหล่อไปช็อตนี้ โคนอสฟันสวยตายไปหนึ่ง เฉาะต่อเก็บ2ไหมโคนอสเก็บ2ไหมจังหวะนี้ เก็บ2ไหมฮะโหเราหล่อไปช็อตนี้ เก็บ2ฮะรามาเชโคนอสลักกี้นะครับ
How much money you got?
โอเคบอกชิลชิล warm warm พวก warm warm พวก จับตาดูไม้ฝั่งด้าน LK บ้างครับ The Lord of the Ring วันนี้ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับจากเมื่อวานที่เล่นสเปซสปะวันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับที่ผมดูนะครับวันนี้โอเคเล่นดีมากนะครับผมวันนี้จากนักวิเคราะห์ทางบ้านนะครับ เล่นดีมากนะครับวันนี้ แต่ผมดูนะ วันนี้ถ้าสังเกตการณ์น่าจะไม่แพ้กันเลยครับวันนี้น่าจะเก็บแต้มไปแบบเต็มๆนะวันนี้ อย่างที่ใน TikTok เรื่องลือนะครับ เจอกับ bot นะครับผม ก็เลยชิลนิดนึง เจอ bot ครับแข่งกับ bot อย่างที่ TikTok ล่ำลือนะครับ หัวไหม หัวไหม ถ้าวันไหนโอเคเจอกับ ทีมที่เก่งกว่าเรา เราร้องเลยครับ ฟอร์มไม่ดี เล่นแบบ เล่นไม่ดีเลยเราร้องได้เลย ร้องได้เลยว่าเราซ้อนแผน เราซ้อนไอ้นี่ครับซ่อนแผนครับซ่อนแผนใช่ครับซ่อนแผนที่แกล้งเล่นไม่ดีคือโยนครับโยน ถ้าแพ้เราอ้างโยน ถ้าชนะเราบอกว่าวันนี้มาจัด วันนี้คือแบบว่าทีมเวิร์กดีจัดเล่นกันไม่มั่วเลยเล่นดีจัดเลย ทุกอย่างตามแผนเล่นดีแบบเป๊ะๆเลย เป๊ะทุกดอก ชิลมากนะครับทางด้านโอเคให้กูมาดูแล้วครับเนี่ย ชนะอวยแพ้อ้างถูกครับสโลแกนแก๊งเรานะครับ เราต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับจงเป็นตัวของตัวเองครับผม อย่าได้อายครับอย่าได้แคร์ครับอย่าได้อายอย่าได้แคร์นี่แหละครับตัวเรา จะถอยไม่เป็นไรครับแต่อย่าถดถอยก็พอ เอาพี่ตอตีมาแข่งด้วยครับเนี่ยโอ้น่าเชื่อเลยฮะสวมเปล่าอันนี้ ตอนนี้ The Lord of the Ring ยืนในตำแหน่งที่ safe ครับคือไม่ติดเล่นแล้วคือ safe A กับ B นะครับระหว่างกลาง ถ้าซากามาบุกก็คือน่าจะเจาะยากแล้วทีนี้เพราะว่าแต้มนำก็เป็นเกมรับแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือเทลนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าบ๊อบบี้เป็นคนนำทีมหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ คนที่นำนะครับก็คือจะเป็นของทางด้านเทลวานาบีนะครับผม บอสทางด้านอาวุธนะครับ อันนี้ใครที่ไม่รู้นะ คือเทลอ่ะเอาง่ายถ้าไม่มีเทลในอีสปอร์ตเนี้ย ทีมแข่งไม่ได้เลยครับมั่วมาก ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้เห็นแล้วนะครับเมื่อวานคือเทลเนี่ยไม่อยู่ นะครับแล้วก็ให้ไอเบลไปสวมเล่นแทน ทีมก็เลยมั่วเลยครับเพราะขาดไอเทลไปคนเดียว อันนี้นะจะชี้แจงเรื่องเมื่อวานนะครับที่เล่นไม่ดีและดูช็อตนี้ครับวิ่งมาหล่อยธงแบบตึงๆการอ่านเกมบอกเลยว่า เทลเป็นคนอ่านเกมอ่านแผนให้โอเคหมดเลยนะครับเป็นบอสทางด้านอีสปอร์ตด้วยนะครับตอนนี้ ดูช็อตนี้ฮะนี่ครับตายครับอีโมไปหนึ่ง แทงตายและอีโมไปหนึ่งเป็น2ศพครับช็อตตะกี้นี้ เป็น2ศพครับและอีกหนึ่งศพยังไงฮะละอีกหนึ่งศพครับตายครับ แล้วมันชุบขึ้นมาใหม่ละเก็บธงแล้วเรียบร้อย เก็บธงแล้วด้วยฮะ ละยิงครับผม ต้องยอมรับเรื่องการสั่งการทีมเวิร์กนะครับทางด้านเทลนี่ทำได้ค่อนข้างดีเลยครับผม แต่ว่าเป็นคนที่มากประสบการณ์นะครับทางด้านอีสปอร์ต ส่วนบ๊อบบี้จะเป็นคนคอยเก็บรายละเอียดมากกว่าครับ ส่วนเรื่องแผนเทลจะเป็นคนสั่งครับ วงในนะอันนี้วงในนะ เทลจะเป็นคนสั่งการนะครับผมเรื่องไฟเรื่องทีมเวิร์ก เอาจริงนี่ไม่ได้อวยเรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงไปถามบ๊อบเลยอ่ะ คือไอ้บ๊อบนี่ตอนนี้เป็นเด็กถือติ๊กอ่ะ เด็กเดินอ่ะเด็กเดินอ่ะ คือเทลตอนนี้เป็นบอสสั่งแผนแล้วในสปอร์ตอ่ะคือขาดไอ้เทลไปแข่งไม่ได้อ่ะกูบอกเลยไปไม่เป็นอ่ะ นี่ดู step การหลบดูแล้วดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้แงแงแง ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง ภาพไม่ตรงนะ เมื่อกี้ภาพไม่ตรงครับภาพไม่ตรง ดูช็อตนี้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 ช็อตนี้มีโชว์มีโชว์มีช็อตโชว์ ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้กะจังหวะลำรอลำรอ บูทดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ไงเฮ้อ เฮ้อไง ไงอ่ะเก็บไปอีกหนึ่ง เอาอีกหนึ่ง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  ไงเก็บสอง คือบอกเลยฝั่งนู้นน่ะ ถ้าเทลได้เล่นไปหลังการบ้านฝั่งนู้นบอกเลยว่าเอาไม่ได้แม้แต่ธงเดียว เอาดิไอ้ยังไงอะตึงไหมล่ะ จากเมื่อวานก็ค่อนข้างซีเรียสครับวันนี้เรามา relax กันหน่อยเนาะ เมื่อวานตาเหลือกกันไปหลายคนเลยนะหนึ่งนั้นคือกูด้วยนะครับผม ผิดหวังได้นะครับแต่อย่ากดดันนักกีฬาเลยนะครับให้กำลังใจกันนะ ทุกการแข่งขันล้วนแพ้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นลีกใหญ่ลีกเล็กลีกงอกง่อยลีกบอทก็ตาม เรียบร้อยครับโอเคชนะ ด้วยสกอร์ที่ 18-0 นะครับ ถึงจะมีแต่บอทแข่งแต่เงินรางวัลไม่บอทแน่นอนครับไม่บอทแน่นอนฮะเงินรางวัลไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ต้องบอกเลยว่าที่นี่มีอนาคต แน่นอนนะครับฝากฝังได้เลยนะครับ ฝากฝังได้เลย รอตาบอยเก็บไป11 คิวนะครับ แล้วก็ เทลเอลบีนะครับ15 คิวนะครับเมื่อกี้นี้มองทันอยู่แบบ เก่งมากครับเก่งมาก เทลยืนมองเท่ากับแพ้ใช่ครับ แค่ยืนมองมันก็หวั่นแล้วฝั่งนู้น พูดอีกก็ถูกอีกเว้ยตอนนั้น เทลตัวแบกไฟตัวสั่งแผนตัวคุมเกมเฮ้ยอีไอ้นี่เขาวงในมะเนี่ยไอ้นี่วงในอีกคนนั้นนะ อยู่เบื้องหลังการแข่งลีกใหญ่ๆแน่เลยไอ้หนุ่มคนนั้น เองพูดถูก อ่านเกมขาดจัดแล้วใครมันเข้าทีม13คนวะไหนเฮียหล่อนเลยวะ เห็นเทลเล่นไม้อย่างตึงใช่ครับใช่ครับ ตอนแรกผมก็จะสั่งให้ไอ้เทลอ่ะผมบอกน้องไปแล้วว่าเทลไปเล่นไม้แทนไอ้หลอดได้ไหมไอ้หลอดเล่นแบบเล่นแย่มากเลยอ่ะเล่นไม่เก่งอ่ะเล่นไม่เก่งเลยอ่ะที่ผมมองอ่ะคือเฉยๆมากอ่ะ ก็จะส่งไอ้เทลอ่ะไปเล่นแทนแล้วทีเนี้ยเทลบอกว่าบอสโอ้ผมแค่นี้ผมก็ลดตัวมากพอละคือ ผมเป็นคิงอ่ะผมขอยืนเป็นราชาอยู่ในวังดีกว่า ยืนเฝ้าธงดีกว่าบอส แล้วผมไปเล่นไม้แทนแม่งเหมือนเป็นแบบว่า พวกม้าตายอ่ะวิ่งไปพีชีพตัวเองอ่ะผมไม่เอาหรอก มันแบบ มันไม่สมศักดิ์ศรีผมอ่ะผมขออยู่หลังบ้านเป็นราชาคอยสั่งแผนดีกว่า นั่นแหละครับก็เลย น้องมันก็เลยไม่ได้ไปเล่นไม้แทนหลอดเพราะจริงๆไอ้หลอดไม่ได้เก่งอะไรเลยหลอดอ่ะ ผมดูจากการตีกันเหวี่ยงมั่วไม้มั่ว ผมดูอ่ะไม่ตึงอะไรเลย แล้วล่าสุดเมื่อวานผมไปเจอ TikTok มาเขี่ยเจอไอ้เหี้ยมันไปงัดตู้อ่ะ1 ต่อ 7คนมันไม่ลงอ่ะ Triple X อ่ะ คิดดูดิ มันเล่นไม้อ่ะ กูเจอใน TikTok อ่ะ มึงคิดดูดิเจอมาเมื่อวานอ่ะ แล้วกูเลยสั่งให้มันไปเล่นไม้แทนหลอดเลย มันไม่ยอมเล่นอ่ะ โอ้ไม่งั้นนะทีมนี้ก็ไม่ได้สักแต้มอ่ะเมื่อวานอ่ะกูบอกเลย ไอ้เหี้ย7คนไม่ใช่4คนครับอาหารหลักฐานมาอาจจะพูดแล้วจะเถียงกูแยะ มึงจะเถียงคนเล่นอีกแยะ มึงเวนี้อีกแยะ ชอบเถียงอ่ะ ไม่รู้จริงอย่าพูดน้อง ขอเลยหุบปาก หุบเลยหุบเลยหุบ กลับรูเดิมไปน้องหุบเลย ถ้าใครไม่ฟังกูไม่ต้องมาดูเลยไอ้เหี้ยไป มึงออกไปเลยไป คำพูดกูมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม คำพูดรุ่นใหญ่เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงจะมายึกยือใส่กูไม่ได้นะมึงจะมาเชื่อแหล่ไม่เชื่อแหล่ไม่ได้นะเว้ย แผนนี้ไอเทลสั่ง แผนนี้ไอเทลสั่งเพื่อนเก็บไอหยองลงมายิงแต่ไม่ยิงละไอเทลสั่งไม่ต้องยิงแล้วพอเก็บได้แน่นอนเนี่ยดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ย เกมมันเปลี่ยนเว้ยน้องมันเห็นได้ชัดเลยวันเนี้ย ตัวตึงน่ะดูนะเดี๋ยวดูตั้งรับช็อตตั้งรับช็อตเฉิดมึงดูช็อตเฉิด มึงดูช็อตเฉิด ไม่ต่ำกว่า10ช็อตนี้ไม่ต่ำกว่า10แล้วลาสกาวิ่งไปเก็บธงฮะละยิงได้ละตัวอย่างลำดู step ตัวลำตัวไหลตัวลำตัวไหลดูเอาอะดูเอาอะ ไงอะอึ้งงั้นอะช็อตนี้อึ้งงั้นอะ ตัดได้ไหมดูนะได้ไงตัดได้ไหมล่ะ ตัดได้ไหม ปล่อยพิมพ์โคตรดีอ่ะตัดได้ ฆ่าได้ไปหนึ่งตัว แต่ตะกี้นี้รู้สึกว่าธงจะบั๊กนะครับธงจะบั๊กนะเพราะว่าจังหวะที่อีโมอ่ะคือตายแล้วเว้ยแล้วธงอ่ะมาเด้งที่หลังนะครับอันนี้บั๊กนะครับอาจจะต้อง rematch นะ อันนี้อาจจะต้อง rematch นะครับ แล้วผมดูตะกี้นะคือมันอีโมไปก่อนแล้วแต่ธงมันขึ้นได้ไงไม่รู้นะครับอันนี้น่าจะต้อง rematch นะ เนี่ยยืนสั่งแผนนะดูมันยืนสั่งแผนนะดูดิ เนี่ยถ้ามันไม่สั่งแผนไม่ได้นะตรงเนี้ยไม่ได้นะกูบอกเลยไม่ได้นะ ตรงเนี้ยไม่ได้นะ จะแถทำไมไปกอดูเอาครับน้องไปกอดู stream เอาครับเถียงกูนักอ่ะ คือ ไอ้ซากะมันเก็บธงไล่เทลอีโมไปแล้วตายไปแล้วแล้วธงมันเด้งได้ไงมันหน่วงครับ เวลาธงมันหน่วงครับน้อง เฮ้ยใช้สมองดูดิ ใช้สมองดูหน่อยน้องอย่าใช้แต่ตามอง เนี่ยไอเนี่ยเล่นโยนอย่างเดียวเลยไอเนี่ย ไอเนี่ยมัวหิวคิวตลอดเนี่ยน่ะเนี่ยออกโซนจัดเลย จริงๆมึงต้องคุมโซนเอเว้ย เนี่ยไอ้บ๊อบนำ team fight มั่วจัดเลย มึงดูเดี๋ยวมันติดเล่นจัดเลยมึงดูมันเล่นเนี่ยทุเรศไหม ดูมันเล่นนะ พาแนวหน้าออกมาขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยประมาทไงถ้าเป็นลีกใหญ่ๆแม่งแพ้ไปแล้วมันประมาทเกิน เนี่ยคนเล่น safe safe กว่าเล่นอย่างนี้ครับนี่เล่น safe จัดดู เนี่ยถ้าไอเทลไม่แจ้งอ่ะจะรู้ไหมว่ามันเข้าด้านหลังอ่ะว่าไอซากะมันเข้าด้านหลังอ่ะจะรู้ปะ วุฒิแผนนี้เซอร์ไพรส์อยู่นะแผนนี้ไม่เคยเจอนะเซอร์ไพรส์จัดเลย มาเข้าหลังอ่ะ ถ้าไอเทลไม่แจ้งไอ้บ๊อบดึงเพื่อนไปนู่นอ่ะ ดึงเพื่อนไปนู่นอ่ะ น่าจะดึงไปนู่นแล้วอ่ะบ้านดีจีอ่ะเฮีย ถ้าไอเทลไม่เบรกไว้อ่ะ เก็บไป1 kill นะตอนนี้เก็บไป1 kill นะ แล้วมานะ คิวที่2นะ คิวที่2มานะ เฮ้ยอย่าหลบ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 เว้ย เทลฆ่าไปอีกหนึ่งนะครับ ดีแทงโดนแล้วมันหน่วงนะครับกว่าจะตายนะครับ สวยมากสวยมาก เนี่ยไอ้เหี้ยคือไอ้เทลมันทำมาดีเว้ยไอ้บ๊อบทำทำไมอะเว้ยตอนนี้ทำทำไมอะ บุกเล่นประมาทเนี้ยเดี๋ยวก็เคยตัวไปแข่งลีกใหญ่ก็แพ้ แพ้แล้วก็บ่นเหี้ย เล่นเคยตัวมันไม่ควรจะประมาทด้วยว่าศัตรูจะแบบ เก่งไม่เก่งมันควรเต็มที่เว้ย มันควรให้เกียรติฝั่งตรงข้ามด้วยเหี้ยเล่นน่ะไม่ใช่อาจจะโยนเห็นชิวหน่อยก็เอาแล้วติดเล่นแล้ว มันต้องเก็บทุกดอกเว้ย มันจะเคยตัวไม่ใช่หรอก นะตอนนี้เทลสั่งบุกแล้วนะครับสั่งทุมคม A นะครับ พอได้ A ปุ๊บก็จะไป B ต่อเลยนะครับนี่ไงกูเราทางถูกไหม อันนี้เทลบอกเก็บ A ปุ๊บไป standby B เลยแล้วดูกูกันบ้านให้กูกัน B ฝั่งเราให้ B ฝั่งเราเงียบ ไปบุกเลยนี่นะคอยสั่งการดูคอยดูอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวเตรียมเข้า B นะเว้ยรอจังหวะ ไงอะ เหี้ยวะ นี่ไงคนฉลาด เขาจะหาพ็อปที่ทำให้ตัวลำเนี่ยคือคนวิถีคนที่เล่นฉลาดเว้ย หาพ็อปแล้วทำตัวแบบแทรกซึมเข้าไปอะทำให้ตัว warp อะ นี่ครับวิถีคน IQ สูงดูไว้นะครับเด็กๆ และซากะเหมือนจะบุก และซากะเหมือนจะบุก A ทางด้านของ LK นะ โอเค หน่วยกล้าตายเรายืนค้ำหน้าอยู่นะครับ และซากะลังเลฮะ ทรงดีอยู่นะครับทางด้านซากะทรงดีอยู่ แต่เรื่องฝีมือไฟน่าจะยังไม่ไหวกับ LK นะครับ ดีดิ เฮ้ย โอ้ถ้าเป็นในเทลนะ <laughs> โอ้ไม่อย่างนี้หรอก หัวไปแล้ว หลอดมันเล่นไม่เก่งเว้ยไม้อะ เนี่ย คือมันเก็บช้ามันปิดช้า ถ้าเป็นเทลคือมันแบบแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายแบบคิวรัวๆ1 2 3 4 5 6อะรัวๆไม่ต่ำกว่า10อะ ต่อไฟอะ ดูดิทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยไม้จังหวะ2ไอ้ยังแอคอีกโอ้ย เสียเพื่อนไปคนนึงแล้วยังแอคด้วยนะ ถ้าไม่ในเทลมันหาจังหวะได้ดีกว่านี้เว้ยไม่ปล่อยเพื่อนตายหรอก เชื่อผมดิ จบละ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลย มันเฉยมากอะไม้ทีมเราอะ ดูแล้วแบบเฉยอะ ไม่ดูขอไม่ดูนะขอไม่ดูนะ เรียบร้อยครับ18แต้ม ตอนนี้เทลน่าจะสั่งแล้วสั่งบุกได้เลยชิวๆเลยแต้มไม่น่าทันแล้ว ตอนนี้เทลสั่งเล่นแล้ว ไปบอกเล่นได้เลย relax หน่อยพวก สรุปเปิดกระชามาได้รถจะให้ครับถ้าได้5คันผมให้ครับตามคำพูดเลยครับ ให้แน่นอนนะ เทลได้แค่ยืนแหกปากอ่ะใช่ครับเพราะว่าตัวแหกปากมึงแซะเหรอ มึงอันนี้มึงแซะนะแหกปากอ่ะมึงคิดว่ามันไรประโยชน์ใช่ป่ะคนสั่งทีมอ่ะถ้าไม่มีมันเล่นไม่ได้นะเว้ย คนคอยสั่งแผนอะ มึงอย่าดูถูกนะเว้ย ก็เหมือนกูใน story ไม่มีกูคอยสั่งนู่นสั่งนี่ ไอ้เหี้ย บางครั้งก็โดนเหมือนกันนะเว้ยแก๊งเราอะ ช็อตที่มันมั่วๆนะ มึงอย่าดูถูกนะเว้ย ก็เหมือนกูใน story ไม่มีกูคอยสั่งนู่นสั่งนี่อ่ะไอ้เหี้ย บางครั้งก็โดนเหมือนกันนะเว้ยแก๊งเราอะ ช็อตที่มันมั่วๆ แค่ขยับปากอะแม่งโคตรสำคัญเลยบอกตรง น้องๆหุบปากไปครับน้องอะปากน้องพี่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์นะน้องหุบปากเถอะพี่ขอ แต่พี่ต้องใช้แบบกำลังเลยนะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี ช่วงนี้งานเยอะอารมณ์ไม่ค่อยดีครับอย่าบ้านะอย่าบ้านะ ดูช็อตนี้ช็อตนี้ดู ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ ช่วงนี้งานเยอะอารมณ์ไม่ค่อยดีครับอย่าบ้านะอย่าบ้านะ ดูช็อตนี้ช็อตนี้ดู ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ เฮ้ยหลบเลยหลบเลยตัวประกอบหลบเลย ตัวกรอบหลบเลยดูช็อตดักดูช็อตดักอีโม หลบหลบเลยหลบเลยเดี๋ยวยังเล่นดิเฮ้ย งะเก็บไปอีกหนึ่งค่าโคตรเยอะอะต่อแมตช์หนึ่งอะ หลบหลบเลยหลบเลยเดี๋ยวยังเล่นดิเฮ้ย งะ เก็บไปอีกหนึ่งค่าโคตรเยอะอะต่อแมตช์หนึ่งอะเห็นแม่งฆ่ารัวๆเลย มาดูทีไรก็ไม่เคยผิดหวัง ไม่ใช่แม่งฆ่ารัวๆเลยเทียวอะ นี่อะไรอะอะไรงึกงึกงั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 กอยู่นั่นน่ะ มันงึกงักไอ้หลอดอ่ะเล่นไม้มันไม่ชัวร์เว้ยดูดิตีเพื่อนอ่ะ ตีส่งอ่ะ เนี่ยตีก็ไม่ขี้ไม่อะไรเลยโอ้ยเหวี่ยงไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันพลิกเกมไม่ได้หรอกเว้ยพลิกเกมไม่ได้หรอก โดนนะโดนละ โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็พึ่งบารมีเพื่อนอีก โอ้ตีไม่ขี้เลยโอ้ย เล่นอะไรครับเนี่ย โอ้ฟรีจัดไอ้เฮียเล่นอะไรครับเนี่ยเออ หมายแพ้มาเชียวเฮียไม่แปลกหรอกกูไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจเลยไม่แพ้ไม่แปลกใจเลยจริง กูไม่แปลกใจเลยที่ผิดหวังจัดมาดูทีไรแม่งเสียเวลาตลอดเลย โอ้ตายแล้วจบละจบละ จบละ มันเล่นไม่ฟังเว้ยตอนนี้ทีมมันเล่นไม่ฟังไอเทลเว้ยไอเทลบอกให้ถอยมาหน่อยให้ถอยมาเล่นตรงดาวเทียมกูจะได้แยบไปช่วยได้ไม่ฟังไง ไม่ฟังไงเดี๋ยวเจอแผนใหม่ ตอนนี้เทลกำลังทำแผนใหม่แล้วเบิกรถอยู่ เดี๋ยวแก้เกมให้เดี๋ยวแก้เกมปล่อยธงให้ตอนนี้เทลกำลังบอกอย่างนี้ เอ้าอะไรวะ ไม่จบเหรอ อ้าวจบเหรอวะ อ๋อตะกี้นี้ขับรถออกไปนี่ ฉลองชัยชนะมันชิวแล้วไงเกมมันขาดน้องมาอ่านเกมขาดเว้ย น้องมาอ่านเกมขาดไงมันชิวแล้วไง โอเคครับ MVP เป็นทางด้านของเทลวานาบีนะครับฆ่าไป15 kill นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านหลอดสตาร์บอยนะครับ6 kill นะครับต่อไปก็เป็นเซไฮ11 kill วิ่เยอะมากนะครับ อู้เยอะมากครับผม แต่ก็ยัง ไม่เยอะเท่า เทลวานาบีอยู่ดีครับเทลวานาบีล่อไป15 kill เลยนะโอ้ MVP ในวันนี้ จัดว่าแบกจะจัดครับผม โคตรแบกฮะบอกเลย